โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ 5 ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ กองบิน 4 หน่วยงานราชการต่างๆ และชุมชนใกล้เคียงได้ดีเสมอมา โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ได้พัฒนาระบบบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง โดยยึดนโยบายของรัฐบาลเป็นกรอบในการดำเนินงานจนถึงปัจจุบัน โดยมีดร.ณัชชานนท์ยอดทอง เป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งสิ้น 512 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 34 คน ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า ปัญญานรนังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ การเรียนการสอนของโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการปลูกฝังให้มีความมุ่งมั่นในการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข คิดอย่างเป็นระบบและแก้ปัญหาได้อย่างดี นักเรียนมีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ ด้านการดำเนินชีวิต และสามารถใช้ภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะและกีฬา ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะเป็นพลเมืองดีของประเทศ ผลจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่าย ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีโครงการกิจกรรมที่โดดเด่น ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ ที่น่าภาคภูมิใจอย่างมากมาย ด้วยความพร้อมในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทั้งด้านบุคลากรและผู้เรียนทำให้โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่นและตั้งปณิธานร่วมกันว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถสู่ระดับสากลและอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความเป็นไทยได้อย่างยั่งยืนสืบไป การบริหารจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 1. ให้พัฒนาเป็นสถานศึกษา น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีความปลอดภัย 2. การดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้
อาจารย์ให้เซ็ตเครื่องคอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไลน์ก่อนนะคะ อาจารย์ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ Line on PC มีไหมคะ มีในเครื่องไหมคะ Line on PC ถ้าไม่มีตอนนี้ดาวน์โหลด Line on PC เอาไว้ที่เครื่องนะคะ
มาสร้างคำถาม เมื่อกี้เราเพิ่มไฟล์ไปแล้ว เพิ่มโพสต์ไปแล้ว เพิ่มสื่อไปแล้วครับ ให้คุณครูกดตรงสร้างคำถามครับ อันนี้จะมีลักษณะคล้ายๆ Google Form เลยครับ
4. การใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา และนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนของครู
โดยใช้ นวัตกรรมนัชชาโมเดล ซึ่งประกอบด้วย Network เรามีเครือข่าย มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารที่ครอบคลุม ทันสมัยอยู่เสมอ ติดต่อสื่อสารภายในเพื่อการบริหารจัดการที่รวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์ ประสานสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่ เพื่อการบริหารจัดการที่ดี
5. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการลดจำนวนนักเรียน ศูนย์ ร มศ รวมถึงห้องเรียนคุณภาพ 6. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็ง 7. ครูทุกคนเตรียมรับการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ English Literacy และทักษะความรู้ความเข้าใจในด้าน Digital Literacy
ค่ะ Tomato ใช่ไหมคะ Tomato แปลว่าอะไรปริพัฒน์ มะเขือเทศ เอ๊ะถ้าปริพัฒน์กินไม่กินมะเขือเทศจะเอาไว้ทิ้งในถังขยะสีอะไรคะ What color do you want to throw the trash? What color? Green. ค่ะเชิญค่ะ โอเค very good ค่ะเชิญค่ะ
แม้สถานการณ์ปัจจุบันจะเกิดอุปสรรคและปัญหาเพียงใด โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ยังคงมุ่งมั่นจัดการศึกษาด้วยความห่วงใยใส่ใจผู้เรียนดังบุตรหลาน ไม่นิ่งนอนใจในการดูแลสุขภาพ และจัดการศึกษาตามรูปแบบที่เหมาะสม โดยคำนึงว่า บุตรหลานจะต้องปลอดภัย และการศึกษาจะต้องดำเนินต่อไป